สวัสดีชาว BumpUpIT ครับ วันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมางาน Samsung Galaxy Unpacked สองพันยี่สิบสอง นะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ดูนะครับ เป็น Global Launch ของ Samsung สินค้ามากมายจริงๆนะครับ วันนี้ครับทาง Samsung เนี่ยเชิญช่องของเรานะครับมาสัมผัสประสบการณ์การใช้งานจริงๆนะครับ ทั้งตัวที่เป็นตัว Samsung Galaxy Fold สี่ ซ้ายมือของผมนะครับ และด้านขวามือก็คือ Samsung Galaxy Flip สี่ นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับในงานนี้ยังมีการโชว์ตัวที่เป็นตัว Smart Watch ห้า ด้วยทั้งตัว ห้า ธรรมดา และก็ ห้า Pro นะครับ รวมถึงหูฟังที่ผมบอกได้เลยว่าน่ารักมากๆนะครับ นั่นก็คือ Galaxy Buds สอง Pro นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทั้งเรื่องของราคา เรื่องของสเปคนะครับ เรื่องของไฮไลท์ต่างๆ มันมีอะไรน่าสนใจบ้างกับงานในวันนี้ เดี๋ยวตามผมเข้าไปข้างในเลย ตามผมมาเลยครับ โอเคครับ ในบูธของเขาเนี่ยนะครับมีโชว์ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ทั้งตัวที่เป็นตัว Flip สี่ นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตัว Fold สี่ ด้วยในเรื่องของการปิดเปิดอะไรแบบนี้เนาะอ่ะผมจะสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับสำหรับตัวที่เป็นตัว Flip สี่ครับเริ่มที่ Flip สี่ ก่อนนะครับ Flip สี่ เนี่ยหลักๆเลยผมเองนี่ก็เป็นคนที่ใช้งานตัว Flip สาม มาก่อนหน้านี้นะครับอยู่ในกระเป๋าพอดีแต่ว่า คือจริงๆเรื่องดีไซน์อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันจะใกล้ๆกันใกล้ๆกันเนาะแต่ว่าเรื่องที่ผมชอบมากๆก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ Flip สาม เนี่ยค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่ามีการบริโภคแบตค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าอยู่กับผมเนี่ยไม่ถึงวันแบตหมดละผมต้องชาร์จแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ย Flip สามที่ผมใช้อยู่เนาะคราวนี้พอมันเป็นตัวนี้ครับ ตัวที่เป็น Flip สี่เนี่ยนะครับมันเพิ่มเติมในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งผมคาดว่านะคาดว่าจะสามารถให้ผมเนี่ยใช้งานได้แบบอยู่ยาวๆได้ถึง หนึ่ง วันนะครับคราวนี้เนี่ยคอนเซปต์ของตัวที่เป็น Flip วันนี้นั่งฟังซัมซุงเขาคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าตัว Flip เนี่ยมันเหมาะกับส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะ <laughs> ซึ่งอาจจะเป็นผู้ชายคนเดียวที่แบบชอบแบบนี้นะครับ ผมว่า Flip เนี่ยมันมีเสน่ห์มันมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน แล้วก็มันมีเขาเรียกว่าการใช้งานกล้องที่แบบว่ามันทำคือมือถือทั่วๆไปมันทำไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพในมุมมองอะไรต่างๆอ่ะผมจะบอกว่าเนี่ยครับคือมุมมองของภาพที่มันแตกต่างขึ้นนะครับ ตัวที่เป็น Flip สี่ ตัวนี้เราสามารถที่จะปรับแต่งนะครับ มุมมองได้เวลาที่เราจะถ่ายรูปทำให้ภาพของเราเนี่ยมันมีความแตกต่างและโดดเด่นมากๆนะครับเท่านั้นยังไม่พอถ้าเกิดว่าคุณจะถ่ายวิดีโอวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณก็สามารถที่จะจับกล้องขึ้นมาแบบนี้ได้เลยเห็นปะ ตัวนี้เพิ่มในเรื่องของการถ่ายภาพในโหมดกลางคืนขึ้นมานะครับทำให้ภาพเนี่ยสวยงามยิ่งขึ้น ผมจะมีภาพตัวอย่างให้ดูนะเล็กๆน้อยๆสำหรับการถ่ายภาพในโหมดกลางคืนครับ โดยรวม Flip เนี่ยผมมองว่า คุ้มค่าในเรื่องของความมีเอกลักษณ์ ในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอที่เป็นหน้าจอที่อยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะถ่ายภาพและก็ให้คนที่เป็นแบบของเราเนี่ยเห็นภาพของเขาได้เองด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาจากตัวที่เป็น Flip สามก็คือการเขาเรียกว่า ปรับภาพให้เป็นภาพแบบ actual นั่นเองนะครับ คือภาพมันก็จะปรับไปเป็นในมุมตั้ง เราจะเห็นภาพได้กว้างขึ้น แต่ก่อนมันจะเห็นแค่แบบแค่นิดเดียวถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันตัวเป็น Flip สี่มันก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นเต็มภาพมากขึ้น ดีมากขึ้นสำหรับการถ่ายภาพอย่างแน่นอนครับ อ่ะมากันถึงตัวที่เป็นตัว Samsung Galaxy Z Fold สี่ กันบ้างครับ อยู่ในมือผมตัวนี้นะครับจากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ผมเองไม่ได้ใช้ตัวนี้เป็นประจำเท่าไหร่นะครับ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้ในเรื่องของการทำงานที่หลากหลายนะฮะมี multitask ให้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหน้าจอให้แบบว่าแบ่งหน้าจอได้ สามารถทำงานหลาย ๆ อย่างไปพร้อมกันได้นะครับ ในงานวันนี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการใช้งานของพวกดูหุ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นดูบอลนะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้งานทั่ว ๆ ไปนะครับ ผมเองก็ลองให้ดูเรียบร้อย ผมว่ามันก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่ใช้งานได้เขาเรียกว่าครอบคลุมครอบจักรวาลมากๆนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นตัวสามเนี่ยหลักๆเลยนะก็คือเรื่องของกล้องคุณผู้ชมครับ กล้องเนี่ยตัวนี้ให้ความละเอียดมาสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพในกลางคืนได้ดีมากนะฮะผมเองก็ลองถ่ายภาพไว้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบหลักๆ ก็คือเอ่อเรื่องของการทำงานที่หลากหลายนะครับ และก็ในเรื่องของกล้องนั่นเองครับ เราสามารถที่จะโชว์นะครับเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ยนะครับสามารถให้แบบของเราหรือว่าคนที่เราถ่ายรูปให้เนี่ยสามารถที่จะเห็นภาพของเขาได้ด้วย และเขาสามารถที่จะสั่งงานได้เองโดยใช้แบบอาจจะเป็นมือสั่งให้การถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันง่ายมากขึ้น โดยที่ในงานก็จะพูดว่าเฮ้ยบางทีเราถ่ายรูปให้แฟน แฟนเราไม่เคยรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันดีเลยนะฮะวันนี้นะครับเขาได้เลือกมุมมองเองนะครับได้เห็นจอใหญ่ ๆ แบบนี้ด้านหลัง แล้วก็ถ่ายรูปออกมาได้แบบว่าเออพอใจเขาแน่นอน อาจจะเป็นตอบตอบโจทย์ในเรื่องของการถ่ายรูปในเรื่องของการใช้งานนะครับคราวนี้ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับนั่นก็คือหัวใจหลักทั้งตัวที่เป็นตัว Fold สี่ และก็ Flip สี่ นั่นก็คือตัวที่เป็น ซี พี ยู ครับ ตัวนี้เนี่ย Samsung ผมต้องชมเลยว่าเป็นการเอา ซี พี ยู ที่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าสุดแล้วตอนนี้นะครับ นั่นก็คือตัว Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมแบบ สี่ นาโนเมตร คุณผู้ชมครับอันดับแรกที่ผมลองเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมว่าทั้ง สอง ตัวนี้ไหลลื่นมากๆนะครับ อันที่ สอง ที่ผมสัมผัสได้นะครับ วันนี้ผมลงเกมทั้ง พับจี แล้วก็ อาร์ โอ วี ด้วยนะครับ ลองลงเกมลองโหลดเกมแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันควบคุมความร้อนได้ดีมากสำหรับคนที่เคยเจอปัญหาสำหรับตัวที่เป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง อ่ะมันจะมีความร้อนเนอะสำหรับตัวนี้ผมว่าความร้อนเนี่ยเรียกว่าทำได้ดีจริงๆนะครับควบคุมความร้อนได้ดีมาก อันนี้ต้องชื่นชมจริงๆครับถือว่าสองถือว่า สอง อันนี้เป็นการเลือก ซี พี ยู ที่สุดยอดมากๆครับโอเคครับ มาถึงช่วงที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือราคาของ Product ทั้งหมดวันนี้นะครับที่ Samsung เอามา unpack ให้เรานะครับรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มขายนะครับวันที่ ยี่สิบหก สิงหา และตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยเขาก็เปิดให้ Pre-order ตาม Samsung Experience Store นะครับอ่ะมาดูกันที่ราคาตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Flip สี่ นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยมี สอง รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือรุ่น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และก็ตัวที่เป็นตัว Z Flip สี่ RAM แปด ROM อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพั เก้าร้อย บาทครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Bespoke นั่นคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการดีไซน์ของตัวเองได้เลยนะครับ ได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบห้า แบบ ทั้งขอบ สาม แบบและสีสันที่มันหลากหลายนี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาของเขาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผมว่าอันนี้น่าสนใจ เพราะว่านอกจากคุณมีเอกลักษณ์แล้ว คุณยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการจัดแต่งสีด้วยตัวเองนั่นเองสำหรับตัวที่เป็นตัว Z Flip สี่ นะครับอ่ะมาดูราคาของตัวที่เป็นตัว Galaxy Z Fold สี่ กันบ้างครับ ราคาของตัวนี้นะครับมี สอง รุ่นย่อยครับ RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ครับ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และถ้าเป็นตัวที่เป็น ROM ห้าร้อยสิบสอง คือตัวท็อปสุดของเขาเนี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ได้ Snapdragon แปด plus Gen หนึ่ง ด้วยนะครับ แล้วก็มีสีให้เราเลือกที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีของตัวที่เป็น Fold เนี่ย จะมีสีที่เป็นตัว Phantom Black นะครับ Grey Green นะครับ เป็นสี signature ของเขานะครับ แล้วก็สีที่เป็นสีเบจนั่นเองครับ โอเค อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยคุณสามารถ pre-order ได้เลยนะครับ ทั้ง product ทุกอันที่เปิดตัว Unpack ในวันนี้ครับ แล้วก็เขาจะเริ่มขายจริงๆนะครับวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นการทดสอบนะครับ ทั้งตัวที่เป็นตัว Fold สี่ แล้วก็ตัวที่เป็นตัว Flip สี่ นะครับ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะได้รีวิวตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวรอทาง Samsung นะครับส่งเจ้าตัวเครื่องมาให้เราได้รีวิวกัน น่าจะประมาณสัปดาห์หน้าครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวผมมาลองถ่ายรูปเล่น แล้วผมจะเอาภาพที่ได้มาเนี่ยใส่ให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบเต็มๆเลยทีเดียวครับ วันนี้ลากันไปแล้วครับ สวัสดีครับ